กูมาก่อนน่ะ
กูตั้งหากมาก่อนนะ
พี่ณเดชน์คะ หัวใจมันจอเอะบอเจ็บ ไม่ ไอ้สมรักมึงบีบคอกูอยู่ คนนี้สมหวัง ส่วนคนนู้นน่ะสมรักมันเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่ว่าก่อนหน้านั้น
คุณยาย่า
คุณยาย่ามันเป็นคู่แข่ง กูมาก่อนน่ะ
กูตั้งหากมาก่อนนะ
ทั้งคู่มาสนิทกันตอนที่ พี่ณเดชน์คะ ได้มากินแห้วเพราะว่าสาวคนเดียวกัน ไอ้หวังกับไอ้รักมันชอบจีบสาวข้ามรุ่นนี่ก็ครั้งที่ห้าสิบสองในรอบปีที่ทั้งคู่อกหักเฉลี่ยแล้วก็อาทิตย์ละครั้ง
คราวนี้ยังไงอะ
หัวใจมันจอเอะบอเจ็บ
เจ็บเหมือนมือถือหล่นใส่หน้า
นั่นครั้งที่แล้วพี่ฝนร้านขายยา
เจ็บเหมือนเขาอ่านแชทแต่ไม่ยอมตอบ
นั่นครั้งที่สามสิบแปดพี่ก้อยนิสิตแพทย์
งั้นเหมือนแสงโทรศัพท์แยงตาบนรถตู้
โอ้พอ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 ยิ่งพูดยิ่งเห็นภาพอะ ก็ไม่เคยมีใครบอกพวกมันสองคนหรอกว่าถ้าเวลาจีบสาวก็ต้องหมั่นเอาใจเธอเรื่อยๆอย่าหยุดจนกว่าเขาจะบอกรักมันก็เหมือนกับกินยาปฏิชีวนะนั่นแหละจะกินกินหยุดหยุดไม่ได้ถ้ายังไม่หมดคอร์สต้องกินให้ครบตามที่แพทย์สั่งหากหยุดยาไปเองก็อาจจะทำให้การรักษาไม่ได้ผลจีบสาวไม่ติดยังไงล่ะครับ และเวลาที่คนเขายิ้มให้มันไม่ได้แปลว่าเขารักอย่ามโนไปเอง ก็เหมือนเวลาเป็นหวัดเจ็บคอปวดฟันคันตูดจะเอะอะซื้อยาปฏิชีวนะมากินเองไม่ได้ต้องให้หมอตรวจก่อนเดี๋ยวจะซื้อตัวยามาผิดรักษาไม่หายเอานะ บางทีมีสาวสุดฮอตส่งข้อความมาให้ก็อย่าเพิ่งคิดไปว่าเขาแอบชอบเหมือนเวลาเข้าใจผิดคิดว่ายาปฏิชีวนะยิ่งแพงยิ่งดีมันไม่เสมอไปหรอกครับเฮ้ยกูนึกว่าคนนี้จะเป็นหญิงเดียวในดวงใจ รักษาทุกความผิดหวังซะอีกอกหักซ้ำๆหยุดช้ำได้ไหมหัวใจ ถ้าเจอคนรู้ใจผิดหวังมาแค่ไหนก็รักษาได้แหละไม่เหมือนยาปฏิชีวนะยาตัวเดียวไม่ได้รักษาทุกโรคนะครับโรคต่างกันก็ใช้ยาปฏิชีวนะต่างกันความช้ำใจเนี่ยอยากจะลืมเมื่อไหร่ก็ไม่ว่าแต่ถ้าลืมกินยาปฏิชีวนะให้กินทันทีที่นึกได้หรือถ้าใกล้มื้อถัดไปให้ข้ามไปกินของมื้อถัดไปเลยไม่ต้องกินเบิ้ลคนท้องให้นมบุตรมีโรคเรื้อรังควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ยาปฏิชีวนะ ยังไงซะ มันสองคนก็มีภูมิคุ้มกันต้านทานอาการอกหัก จะเรียกว่าดื้อก็คงไม่ผิด ดื้อเหมือนเชื้อโรคที่ดื้อยา เพราะว่าใช้ยาปฏิชีวนะพร่ำเพรื่อ ยิ่งเชื้อโรคกลายพันธุ์ก็ยิ่งดื้อ เชื้อโรคยิ่งดื้อก็ยิ่งรักษายาก ไม่สมรักสมหวังสักที
กูกับมึงอะอกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบเนี้ยจะโดนตราหน้าว่าพวกเรามันเป็นพวกด้านชาหรือเปล่าวะ
อย่าเรียกว่าด้านชา ให้เรียกว่า สุภาพบุรุษดื้อรักจะดูเหมาะกว่านะเพื่อนเลิฟ เฮ้ยสรุปเลยดีกว่า เป็นหวัด เจ็บคอ มีน้ำมูก ให้ไปหาหมอ ไม่ควรซื้อยาปฏิชีวนะมากินเอง ถ้าหมอให้ยาปฏิชีวนะก็ต้องกินให้ครบตามที่หมอสั่ง อย่าหยุดยาเอง ไม่อย่างนั้นเชื้อโรคจะดื้อยา และจะรักษาไม่หายถึงตายได้นะจ๊ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกองพัฒนาศักยภาพผู้บริโภค สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะพวกเธอ คลิกเลย